สรุปแล้วพระองค์มาระดับนั้นมาอุบัติขึ้นในโลก เพื่อจะมาตรัสรู้พระเจ้าแท้ๆพระองค์ก็ยังมาติดอยู่ตรงนี้16แต่อายุ16แล้วก็ออก29กี่ปีอะ13ปีหรือเปล่า พระองค์ต้องอยู่กับตรงนี้13ปี เข้าใจความหมายไหมเนี่ยพูดคำนี้ เพราะฉะนั้น
เข้าใจคุณแม่
แม่ไปยกตัวอย่างที่หนูบอกว่าหนูเจอทั้งๆที่หนูก็ ปฏิบัติจนตัด ฆ่าตัวนี้สำเร็จแล้วฆ่าตัวนี้มันเอ๊ะทำไมหนูแต่มันก็มีลึกๆลึกๆแต่ไม่แต่ให้ยอมไม่ยอม ฝ่ายที่มันตัดสินนะมันแข็งแต่ทำไมมันยังมี แหววแหวววิววิวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะหรือมีลึกๆมีจิ๊บจิ๊บ มีแต่ไม่ใช่ว่าเราได้เราต้องการนะแต่มันมีจิตมันมี เพราะจิตมัน ก็แม่ถึงบอกว่าไปถึงไปเอาตัวอย่างพระพุทธองค์ยังว่าจะมาตรัสรู้แท้ยังต้องมาติดอยู่ที่จนพระราหุลเกิดอะเอางี้ก็แล้วกันหมดเรื่องหมดราวเพราะนั้นหนูไม่ผิดหรอกนี่ที่หนูถามว่าแม่สรุปให้หนูหน่อยหนูเล่ามาทั้งหมดเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้ไปแต่งตัวหล่อมั่งไปอะไรเปลี่ยนตัวไม่ได้ได้นะรู้แล้วนะแล้วก็ให้แล้วให้ฝากบอกว่าจะดูแลจะเอาอะไรจะใส่จะอู้จะอุปถัมภ์ จะโอ้จะไม่แตะไม่ต้องจะ แทบจะ เทิดทูนไว้เลยแหละมันพูดนะให้คำพูดนะแล้วก็ ถ้าหนูก็เลยบอกว่าถ้าหนูไม่ได้ผ่านภาวนาแล้วหนูไม่ได้ผ่านงานแล้วไม่ได้ผ่านการตัดเรื่อง ดับรูปแล้วก็ไม่ได้ผ่านการเรื่องดับกามหนูตายแน่ๆเลยแม่งานนี้ทำลักษณะนั้นแหละที่หนูเล่ามาทั้งหมดหนูก็เลยให้แม่สรุปแม่ก็ฟังมาทั้งหมดจนแม่พูดไม่ออกจนว่าแม่บอกขอติดอ่างหน่อยนะนั่นแหละ <laughs> เข้าใจไหมก็ติดอ่างทีนี้แม่หายติดอ่างแม่ก็รู้แล้ววันนี้ว่าแม่ไม่ผิดหรอกนะไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของจิต จิตมันเป็นแต่ใจเราแข็ง จิตมันยังเป็นอยู่เป็นแต่เป็นแต่มึงจ้อยซะแล้วเพราะใจกูเป็นใหญ่แล้วจิตมันก็ธรรมชาติไหม ก็มันฝังมากี่ภพกี่ชาติแล้วเพราะเราเกิดแก่เจ็บตายเกิดตาย มันก็มีตัวนี้ทั้งนั้นนะที่พาเกิดแก่ตายแล้วใครเกิดมาไม่ครองคู่มีมั่งไหมล่ะในโลกใบนี้คนที่เกิดมาไม่ครองคู่มีไหม เกิดมาไม่แต่งงานมันมีน้อยมากนะที่ไม่ครองก็แค่ คู่ครองเขายังไม่เกิดก็มี บางทีเขาเกิดมาว่างตลอดชีวิตก็มีที่เขาเรียกไม่แต่งงานก็มีแบบว่าไม่ก็แสดงว่าคู่เขาไม่เกิดเฉยๆ จ้าไม่ใช่ว่าไอ้ที่ไม่มีเลยนะมันหายากมากค่ะ ตอนลงมา ให้แม่สรุปให้ พอใจไหมเนี่ยแค่นี้ว่ามัน
ค่ะกราบสาธุคุณแม่
มันเป็นเรื่อง
ซึ่งตอนในใจซึ่งเราจะบอก ไงแม่
นั่นแหละมันเป็นเรื่องของจิตหนูมันเป็นยังเชื้อยิบแต่ว่าเชื้อให้เกิดเป็นเข้าไปอยู่กลับไปน่ะเมินเถอะนะ เมินซะเถอะเงินร้อยล้านพันล้านแสนล้านมึงก็ไม่วิเศษเลยนะแต่ถ้าเมื่อก่อนมึงไม่ต้องพันล้านหรอกแค่มึงแต่งตัวใหม่ๆมาให้กูกูก็ไปกับมึงแล้ว
ใช่ใช่คุณแม่ใช่
อยู่ๆมึงก็ไปแต่งตัว มึงคิดมึงเคยทำอย่างนั้นให้กูเห็นนะเพราะว่ากูเคยบวชศึกๆอ่ะ มึงก็คิดว่ากูจะเป็นแบบเก่า ทีนี้มันไม่ใช่งงเลยบัดนี้ <laughs> แม่ก็ หนูเล่ามาเนาะหนูก็เปิดเผยกับแม่ทุกอย่างว่าก่อนๆก็บวชศึกๆก็คิดว่า เขาก็เลยมีความหวังน่ะนะแล้วเขานึกไม่ถึงด้วยว่าธรรมะเนี่ยจะเอาคนไว้ได้ระดับนี้ธรรมะเป็นขนาดนี้เหรอธรรมะมีค่าขนาดนี้เหรอธรรมะจัดคนให้ออกจากตรงนี้ได้ขนาดนี้เลยเหรอทั้งที่กูก็ ทานโทษนะกูก็ว่ากูดีแล้วนะเขาก็ว่าเขาก็ดีทั้งกูทั้งเขาก็ดีดีต่อกันของคู่แม่จะพูดคำได้แค่นี้นะแล้วก็ว่าดีแล้วนะติดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ติดเราก็ติดเราก็ติดท่านท่านก็ติดเราเอ๊ะทำไมมัน เฉยได้จริงๆหรือเปล่านี่เขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อเผลอๆ เขาก็จะไม่เชื่อตลอดไปเพราะว่า มันเป็นเรื่องของวาสนาเขาไม่พอที่จะ ได้เขารู้ธรรมเห็นธรรมในชาตินี้ก็เพราะงั้นก็มีอยู่ทางเดียวก็ลูกๆอย่างน้องแอร์ก็เป็นคนภาวนาแล้วก็อุทิศบุญให้พ่อแล้วก็หนูก็อุทิศบุญขอบคุณเขา แล้วก็ให้ ขอขมาเขาขออโหสิกรรมเขาแบ่งบุญให้เขาให้เขารู้ความจริงว่าถ้ามันอย่างที่หนูพูดอะหนูพูดนะเมื่อกี้แม่ได้ยินอยู่หนูพูดว่า ถ้ามันไม่ตายจากกันก็ไม่เป็นไรหรอกนี่มันตายนี่หว่านี่ว่าหนูพูดคำนี้แล้วอะถูกนั่นแหละถูกต้องถ้าเราจะอยู่ด้วยกันมึงก็ไม่ตายกูก็ไม่ตายมึงก็ไม่ป่วยกูก็ไม่ป่วยมึงอยู่เป็นอมตะกูก็คงจะไปพิจารณาอยู่หรอกนะกูสงสารมึงอาจจะมีอย่างนี้ก็ได้แต่มันเป็นไปไม่ได้อันนี้อุปมาอุปไมยเฉยๆว่าให้หนูว่าจิตมันจะคิดไปนะ จิตปัญญามันก็ มาดันมาแนะนำไว้ มาแทรกไว้อะ เพราะหนูหลุดปากออกมาเองได้ล่ะ บ้าน มันต่างคนต่างต้องตายจากกันหนูหลุดปากออกมาเองแม่ฟังตลอดตอนหนูรายงานนะแม่ฟังตลอด จ้ะ <laughs> แม่ก็ไม่นึกว่าหนูว่าแม่สรุปให้หนูหน่อยก็สรุปอย่างเงี้ยว่า มึงจะมาในรูปไหนมึงจะเอา ทองคำ มารับกูกลับ แม่ว่าหนูไม่ไปค่ะ ทองคำนะคะแค่ทองคำหามมาเลยค่ะมาหามหนูกลับบ้าน ได้นั่งแค่ทองคำกลับหนูก็ไม่ไปค่ะ เพราะแม่ไม่ไปหนูก็คงไม่ไปเหมือนกันแล้ววะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันรังเกียจไปแล้วอ่ะมันรู้แล้วกูเป็นไปได้ยังไงวะกูเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยมันเหลือเชื่อเลยเว้ยแต่มาคิดทีเอ้า ว่า ก็อย่าเกินไปเพราะว่าพอนึกถึงสมเด็จพ่อนึกถึงพ่อแม่ให้กำเนิดพอนึกถึง การโลกเขาครองคู่ก็อ๋อแล้วแต่ใครจะออก แล้วทุกคนก็เป็นธรรมชาติสั่งมาธรรมชาติให้ชอบตรงนี้ไม่ชอบมันก็จะไม่มีทายาทเขาให้มาสร้างทายาทเพราะธรรมชาติเขาให้สร้างเขาให้มีตัวนี้ถ้าไม่มีตัวนี้มันก็ไม่มีมนุษย์ในโลก สื่อมาหรือว่าขยายผ่านมาจนบัดนี้ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครผิดหรอกจ้ะถึงก็จะมาในรูปไหนก็ไม่ผิดถึงเราจะมีเคยผ่านมาก็ไม่ผิดถึงเราเคยหลงมาก็ไม่ผิดแต่ว่าเราคิดว่าเรามันไม่จบละสิทีนี้เนี่ยมันไม่จบถ้าต่างอย่างที่ว่านะที่หนูบอกถ้าคุณไม่ตายฉันไม่ตายมึงของคู่กันแล้วมึงไม่แก่กูก็ไม่แก่แล้วมึงอยู่ก็กูน่าอยู่เหมือนกันแหละวะไหนๆก็สบายดีอย่างนี้นะแต่มันไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้น ก็มานึกได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่มีท่านเราก็ไม่ได้เกิด เพราะมีพ่อแม่เราก็ไม่ได้เกิดไม่มีพ่อแม่ที่ท่านไม่รู้ความจริงท่านเราก็ไม่ได้เกิดพอเราไม่ได้เกิดเราก็ไม่ได้มีก้อนธาตุมาภาวนาเนี่ย เราก็มีก้อนธาตุที่จะมาปฏิบัติมาก้อนธาตุมาพิจารณามาเดินปัญญามาพบพระศาสนาเพราะฉะนั้นในโลกใบนี้ ใครจะติดอยู่ตรงนั้นก็ไม่ผิดค่ะใครจะออกก็สาธุแค่นั้นเองค่ะ เข้าใจความหมายไหมทีนี้ใครจะติดก็ไม่ว่าอะไรก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแต่คนจะออกมาก็สาธุสาธุว่าก็ผู้จบก็จบไปผู้อยู่ก็อยู่ไปไม่ต้องกลัวว่าหมดจากโลกอย่างนี้ค่ะเราก็ไม่ต้องกลัวว่ามนุษย์จะหมดจากโลกไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีผู้มา ขยายสื่อปันหรือทายาทอะ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวไม่มีคนมาสร้างทายาทไว้ในโลกไม่ต้องกลัวเพราะอะไรเพราะธรรมชาติมันสามโลกไหม แต่ว่าผู้ที่ออกตามพระพุทธองค์อ่ะ ก็ดูก็บอกแล้วไงว่า เขาโคอ่ะ พระองค์ก็อุปมาไว้ให้เราฟังแล้วเขาโคมาผู้ที่ออกตามท่านก็แค่เขาโค เนี่ยก็ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ตึมตึม มีทุกอย่างเลย มหาศาลเลยแต่ฝั่งพระองค์เงียบเหงา อะไรเรียกว่าเงียบแล้วก็ คือหลงแหลงหลงแหลงอ่ะมองเห็นเวิ้งว้างไปหมดไม่มีใครเดินตุ่มตุ่มแน่นถนัดไปหมด นักปฏิบัติที่จะภาวนาออกจากโลกใบนี้มันเบามันบางบางมันไม่หนาแน่น เหมือนฝั่งที่สมมุติอย่างนี้นะเพราะนั้นก็เลยว่า เข้าใจก็เลยไม่มี คือเราจะตำหนิใครไม่ได้พอจะคิดจะตำหนิแม้กระทั่งตัวเองเราก็นึกได้นี่ค่ะ นึกได้แต่ว่าดีนะเรายัง ไม่ติดไปตลอดไปเรายังถอนออกมาได้ก็ว่าถึงมาเอาความที่ว่านั่นแหละค่ะ ปลดเขาปลดเรานะเขาก็ปล่อยเขาก็ขอให้เขาไปถึงที่สุดนะ สุดท้ายปลายทางก็หลุดโลกไม่ต้องมาเป็นทุกข์ทุกข์สุขสุขไม่ต้องมาสมมุตินะเอาสมมุติว่าอันเนี้ยมันรสชาติ ดีเหลือเกินแต่ว่าแก่แล้วมันรสชาติมันดีไหมล่ะแม่ว่ามันไม่น่าใช่นะใช่ไหมคะ คนแก่มันก็ต้องอีกลักษณะหนึ่งแค่ความที่ของคู่ มันต้องแน่ๆอยู่แล้วพูดแม่งเลยวันนี้หมดเรื่องหมดราว วันนั้นนะเพราะว่าปัญหาเรื่องนี้ก็ฝาก ก็ไม่รู้ละก็พูดไปเลยเนี่ย นะว่า มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่ดีจ้ะไม่ตำหนิใครหรอกที่ใครจะยังครองคู่อยู่ยังครองเรือนอยู่ยังครองโลกอยู่ยังครองรถอยู่ก็ไม่ตำหนิค่ะแต่แล้วแต่ใครจะเห็นประโยชน์ การไม่อยู่เพราะว่ามันจบสิ้นน่ะทุกข์ก็ไม่มีสุขก็ไม่ใช่สุขจอมปลอมทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดแล้วก็ เป็นทุกข์ตลอดเลยก็ไม่ใช่เพราะท่านถึงบอกสุขก็สมมติทุกข์ก็สมมติแน่ มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้น เราสั่งสมมา ผู้ที่ไม่สั่งสมมาเขาก็มองไม่เห็นอย่างที่นี่แหละอย่างอดีตพ่อบ้านนั่นแหละค่ะเขาไม่ได้สั่งสมมาเขาเลยมองไม่ออกเขาเลยมองแต่ว่ากูจะโอ๋กูจะโอ๋มันกูจะโอ๋มันกูจะเอาใจมันและเพื่อจะให้มันมาขนาดมันเขาไม่ได้นึกถึงเรื่องอายุเลยนะว่าอายุขนาดนี้แล้วเขาน่าจะปล่อยจะวางเขาจะละให้มันไปซะสาธุซะเขาไม่นึกเลยเขานึกถึงแต่ความรักที่มีต่อกันด้วยล้น นะเขาไม่นึกว่านี่โอ้ยจะ60กันแล้วนะเขาไม่นึกเลยค่ะจิตทำไมเขาไม่นึกก็จิตไหนจิตไม่นึก จิตมันไม่รู้ว่านี่60จะ60แล้ว50กว่าแล้วไม่สนค่ะ ไม่สนค่ะก็บอกแล้วมันตะเกียกตะกายก็แม่ก็ขอพูดถึงคนแม่ขอพูดถึงแม่ชอบพูดถึงขออนุญาตล้อต๊อกนะล้อต๊อก <laughs> นักแสดงหนังแม่เอาจนทุกวันนี้แม่ก็ขอบคุณล้อต๊อกนี่แม่ก็เอาล้อต๊อกเนี่ยมาสอนตัวเอง จ้ะเพราะว่าเขาแก่แก่แต่เขาก็มีภรรยาอย่างเงี้ยจ้ะนี่แม่ก็เอานี่นะมาสอนตัวเองว่าเนาะไอ้กามนี่มันสุดยอดเลยนะเพราะว่าแก่ขนาดนี้ลูกหลานก็บางทีก็โอ้โหเป็นหนุ่มเป็นสาวบางทีลูกที่อยู่กับเมียเดิมๆเนี่ยโอ้มันจนเป็นครอบเป็นครัวจนเป็นข้าราชการจนเป็นใหญ่เป็นโตแต่ว่ากูแก่เมียกูจากไปกูยังหาเมียอ้อๆอยู่เนี่ยโอ้มันเป็นขนาดนี้เนาะไอ้ตัวแสบนี่อันนี้แม่ก็สอนคือยกแม่ก็ดูปฏิบัติมาแม่ก็พยายามหา สิ่งที่มาให้ใจเห็นความสลดสังเวชเห็นความสมเพชเวทนาเห็นความพอใจของจิตอะความพอใน เห็นความต้องการของจิตน่ะ ของจิตของใจว่างั้นนะเนาะเพราะมันคู่หูกัน นะก็เห็นความต้องการของมันตะเกียกตะกาย มันตะเกียกตะกาย เฮ้ยเพราะฉะนั้นไม่ผิดหรอกที่เขาพยายามเขาไม่รู้เขาไม่ได้สั่งสมมาจ้ะแล้วแม่ก็โมทนาบุญกับหนูสั่งสมมา เป็นนั้นว่า ให้ รายงานมาแล้วให้แม่เฉลยยาวไปไหมป่ะนี้ <laughs> เฉลยยาว
ค่ะกราบสาธุค่ะคุณแม่ ดีมากคุณแม่ทำไมคุณแม่ฝากลูกไว้คุณแม่อันนี้มันของแท้ในของแม่เห็นไหมหนูสามารถลงได้ทั้งที่บวชทุกสึกคุณแม่ลองคิดดูหลายสำนักเสียเหลือเกิน มาจุดตรงที่ คุณแม่น่ะมันไม่ธรรมดาคุณแม่สอนแสดงว่า มันไม่ลงใจแล้วมันไม่ลงใจมันไม่เข้าใจมันก็ไปเรื่อยไปหาสำนักโน้นสำนักนี้ไม่จบลงอ่ะ มาจบลงการคุณแม่สอนรักได้เห็นรูปดับรูปได้ดับนามได้ดับกามราคะได้ สุดท้ายก็เป็นของแท้เหมือนถ้าของปลอมก็เราก็ออกไปเล่นไปเมื่อกี้ไปเอาไปหาสามีเหมือนเดิมหาผัวเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเนี่ยแหละทำไม่ได้ ยังตัดไม่ได้มันก็หวั่นไหวไปอีกแต่อันนี้คุณแม่สอนปัญญาให้สติมีปัญญามีสมาธิมีครบหมดเลยทีนี้ สบายนี่
<coughs> มันมีของเก่านั่นแหละจ้ะ เชื่อเถอะเพราะว่าไม่มีอะไรบังเอิญทุกกรณีจ้ะ ก็หนูเป็นได้หนูได้นิมิตเองนะว่าหนูเดินข้ามทุ่งนาที่เส้นทางไม่รู้ปลายทางที่ไหนเดินเป็นหมู่เป็นคณะเดินตามหลวงปู่มั่นนานนาน นานแล้วทำไมเราจะไม่เจอกันล่ะ จ้ะ เดินตามหลวงปู่มั่นแต่หนูน่ะหนูบอกกับแม่ว่าหนูชอบแวะอยู่เหมือนกันนะชอบแวะแวะแต่ก็เดี๋ยวก็วิ่งตามชอบแวะแวะเดี๋ยวก็วิ่งตามสุดท้ายก็วิ่งตามจริงๆ เพราะฉะนั้นหนูมีของเก่าจริงๆจ้ะ ประมาณนั้นก็ไม่ต้องตกใจว่าเขาจะเอามารูปไหนที่จะให้หนู ใจอ่อนออกไปมันไม่มีทางอยู่แล้วค่ะ <laughs> มีแต่จิตนะมันแวบแวบแวบแต่ใจนะตัดสินแล้ว จ้ะ จ้ะ ไม่เป็นทางหรอกค่ะ เหมือนจะเถอะนะก็หมดเรื่องหมดราว
ใจมันเฉยจริงๆมันไม่ได้หนูพูดจากใจจริงเลยใจมันเฉยมันเป็นไปได้เหลือเชื่อเมื่อก่อนรักเกือบตาย เหลือเชื่อรักกามราคะนี่รักในกามหมดเลยรักในอันนั้นในกันไหมอันที่เขารักกันทางตรงฟังคนชอบกันไหนพูดออกไม่ได้ <laughs> แต่คุณแม่เข้าใจนะมันตัดไม่ได้เมื่อก่อนเหลือเชื่อ แต่ตอนนี้มันตัดสะบั้นไปเลยอ่ะเดี๋ยวพอและต้องเป็นอาจารย์ดีของหนูแม่ด้วยเนี่ยสอนหนูว่านะอาจารย์ดีถูกจริตถูกหมดเลยอ่ะที่คุณแม่สอนมัน ตรงเป๊ะที่มันตรงใจมันลงใจอ่ะมันจะพูดยังไงมันลงใจปุ๊บมันก็ตัดทิ้งตรงใจปุ๊บตัดทิ้งคุณแม่พูดยังไงหนูศรัทธาทำตามศรัทธาทำตามก็ไม่ว่าทิ้งเลยทิ้งเลยนะสวนนี้หนูรักมากที่แม่หนูให้นะสวนนี้สวนที่อยู่ทุเรียนเนี่ย ทิ้งจริงๆนะกว่าจะได้จิตมันทิ้งจริงเลยเอามันเอาเมียมาอยู่เอาได้เลยคุณแม่ทิ้งเลยทิ้งเลยไม่ว่าอะไรรถได้บ้านได้เอาให้หมดทุกสิ่งเลยสุดท้ายอ่ะ แล้วคุณแม่เนี่ยรู้อีกว่ามันก็เป็นดิกไปอยู่ที่ร้อนเลยนะ เหลือเชื่อ แม่พูดไว้หนูจำไปหมดเลยอ่ะ มหัศจรรย์จริงๆอ่ะ การก็ถอยเองไม่เอาเองมันไปเองอ่ะไปอยู่ที่ร้อนจริงๆอ่ะตอนนี้
ก็หนูก็ประจักษ์กับตัวหนูเอง เพราะว่าแม่ให้หนูแลกไง จ้ะแม่จำพอจำได้อยู่ว่าให้แลก ซื้ออิสระภาพ เขาต้องการให้เลยให้เลยให้เลย มาเขาก็ได้เลยได้เลยเขาก็เลยไปเลยไปเลย จ้ะ หนูก็เลยเป็นอิสระเลยแล้วหนูก็เดินหน้าจนมาถึงบัดนี้แล้วอยู่เขาจะหวนแล้วบัดนี้ เขาจะหวนแล้วนะเนี่ยฟังดูวันที่เล่ามา
ใช่คุณแม่ใช่ใช่
เขาจะหวน
นี่เรื่องจริงคุณแม่
อ่า
บอกให้แอร์เรียบร้อยว่าจะวนกลับมารับเลี้ยงอย่างดีจะให้ดูแลอย่างดี แต่หนูว่าจะให้ดียังไงหนูไม่ หันไปดูแลแล้วคุณแม่ มันเหลือเชื่อ
เนี่ยแม่ฟังหนูเล่าก็แม่ก็เลยว่า เออ มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนกับ ไม่มีใยหักบัวแล้วใยไม่มีที่จะมา เชื่อมกันได้แล้วนะ หักบัวไม่เหลือใยนะคะ แต่ว่าหักใจเนี่ยไม่ใช่หักใจเกลียดแต่หักใจเห็นคุณค่าของการถอนตัวออกจากโลกสมมติว่าโอ้มันไม่มีอะไรสมบัติอะไรที่มนุษย์จะเป็นที่พึ่งตลอด สุขบรมสุขที่ไม่มีปัญหามาปนเลยไม่มีนอกจากสมบัติ อริยทรัพย์นี่แหละค่ะแล้วก็ พระสัจธรรมคำสอนนี่แหละค่ะแล้วก็ พระปัญญาพระองค์ถ่ายทอดไว้นี่แหละค่ะแล้วก็พระมหากรุณาที่พระองค์เมตตานี่แหละค่ะแล้วก็ อะไรอ่ะ ทรัพย์ของพระพุทธองค์ทรัพย์มหาศาลที่ไม่ใช่ทรัพย์ ของโลกอ่ะของทรัพย์ของโลกเรียกโภคทรัพย์ใช่ไหม เรียกโภคทรัพย์เรียกทรัพย์สินเงินทองก็ข้าวของเงินทองแก้วแหวนเงินทองวัตถุสิ่งของที่มีค่ามหาศาล มันเป็นพันพันล้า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 นก็ช่างแต่ทรัพย์ของพระองค์ไม่มีสตังค์แต่มันเกินสตังค์เกินเงินเกินทรัพย์เกินโภคทรัพย์แต่เป็นอริยทรัพย์ ค่ะ อริยทรัพย์ก็คือ ใครจะเอาได้ล่ะทีนี้เพราะมันต้องสร้างเอาเองแต่พระพุทธเจ้าบอกวิธีเก็บเอาอริยทรัพย์ จ้ะนี่แหละบอกว่าทีนี้พอได้แล้วมันก็แตกต่างกว่า ที่นิสัย ที่เราเคยเป็นปุถุชนคนโลกมาก่อนเราเป็นมาหลายภพหลายชาติเป็นแม้กระทั่งชาติสุดท้ายนี่ยังชาตินี้เรายังเป็นอ่ะแต่เราขึ้นมาเราขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันเหมือนเราขึ้นบนที่ต้นไม้แต่เรามองข้างล่าง เราขึ้นไปบนต้นไม้แล้วเรามองข้างล่างเพื่อนๆชาวโลกก็ยังทำอะไรกันสับสนวุ่นวายเพื่อนๆก็ยังวุ่นเพื่อนร่วมโลกก็ยังพากันปัญหา มองไปตรงนั้นก็คนนี้เป็นอย่างนั้นมองไปตรงนี้คนเป็นอย่างนั้นมองไปตรงนี้คนเป็นอย่างนี้โอ้สิ่งนี้กูเจอมาแล้วสิ่งนี้วุ่นวายหนอมันเห็นไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะนี่เราถ้าทำแล้วมันเหมือนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ แล้วก็มองลงมาข้างล่างเห็นเพื่อนร่วมโลกเดือดร้อน ค่ะแล้วทำไมถึงจะเพื่อนบอกให้เพื่อนเพื่อนน่ะมึงขึ้นมาบนต้นไม้สิอะไรเงี้ยเป็นอุปมาอุปไมยนะคะแล้วมึงจะเห็นหมดแล้วมึงจะไม่อยากอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่เห็นเขาจะไม่เห็นเหตุแห่งทุกข์เขาจะไม่เห็น ความไม่รู้เขาจะไม่เห็นอวิชชาเขาจะไม่เห็นกิเลสมารเขาจะไม่เห็นค่ะเพราะเขาอยู่ระดับนั้น ต้องขึ้นมามันถึงจะเห็นนี้เราก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงยอดไม้แล้ววะ มันก็เลยมองเห็นไปหมดจ้ะอันนี้อุปมาอุปไมย แต่จิตจริงๆแล้วถ้ามันได้เกลี้ยงแล้วเนี่ยนะมันก็กระจายไปกว้างมหาศาลเท่านั้นเอง กระจายไปหมดแล้วก็แทรกเข้าไปหาทุกซอกมุมของ พลังของโลก พลังของโลกอยู่ในจิตมนุษย์ตอนนี้ก็เลยรู้พอรู้เรื่องของมนุษย์ ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอรู้เรื่องของมนุษย์ได้พอเข้าใจมนุษย์ได้พอรู้ว่าเขาคิดอะไรเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะพอรู้ว่าโอ้ หนอ กูอยากให้เขา หยุดตรงนั้นเนาะเพราะว่ามันทุกข์แล้วมันไม่ดีมันจะ ต่อภพต่อชาติมันจะพา ไปเผลอใจอ่อนใจพลาดเผลอพังพลาดไปใจเสียรู้อวิชชาไปเสียรู้มารไปเสียรู้ธรรมชาติไปก็ทำตามมันไปก็วนไปลึกๆไปลึกๆก็คือหวาย อบายภูมิทั้งสี่เอาก็วนไปอีกเอาวนอีกไม่วนไปนะวนอยู่สามโลกมันรู้ขนาดนี้แล้วมันก็ ให้มันเดินมาถึงนี้แล้วมันไม่ถอยหรอกสรุปแล้วคำถามวันนี้ยาวสั้นๆไม่สั้นแต่ก็สั้น <laughs> ก็ ความให้อธิบายก็อธิบาย ให้ลูกหลานฟัง เป็นต้นเหตุอย่างน้อยคนที่ติดตาม ที่เป็นสายทางสายธรรม เขาก็อาจจะมีได้ประโยชน์ไม่ใช่น้อยค่ะเพราะว่า หนูเคยหลงและเคยติดอย่างเงี้ยหนูก็ยังว่าเฮ้ยตอนนี้จ้างก็เห็นเป็นอะไรอ่ะ อธิบายไม่ได้แล้วตอนนี้เห็นเป็นไปได้หนออะไรเป็นอย่างที่ว่านะเป็นไปได้ไงหนอนะก็แม่ก็บอกแล้วไงว่า สมเด็จพ่อ บอกว่าขอลาพระนางพิมพาไปชั่วคราวเดี๋ยวไปก่อนนะหนีไปดึกๆไงหนีไปหาก่อนว่าไอ้ทุกข์เนี่ยมันมายังไงไปไงไอ้เรื่องปัญหาแต่มันเยอะจังไอ้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะกลับมาพระองค์บอก <laughs> ได้กลับมานี้อยากจะอุ้มพระราหูสักหน่อยก็ไม่กล้าเพราะว่าเดี๋ยวไปถูกพระราหูเดี๋ยวพระนางพิมพาจะตื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดใจหักใจหักพระทัย เห็นไหมคะซึ้งขนาดนั้นน่ะยังไปพอไปหาเจอแล้วเป็นไงทีนี้เนี่ย เป็นยังไงเป็นคนละอย่างเลยก็มาช่วยมนุษย์ทั้งโลกก็มาบอกมนุษย์ทั้งโลก ให้มนุษย์ทั้งโลกรู้โทษของกันนี่แหละผูกพันข้อมัดที่แท้จริงมารธรรมชาติอวิชชา กิเลส ความไม่รู้มันมัดมนุษย์แน่ ท่านก็เลยบอกไปไหมมันมัดเรามันมัดพวกเราทั้งโลกเลยจะไปไหม ถ้ามันมัดแล้วมันอยู่แข็งมันอยู่มาตรฐานไม่แก่ไม่เฒ่าไม่เจ็บไม่ตายไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่เข็นไม่ฆ่ากันไม่อิจฉาริษยากัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เอาชีวิตกัน มันก็ไม่ว่าหรอกนะทีนี้มันเอาแม้กระทั่งผัวเมียมันยังเอาชีวิตกันเลยพี่น้องก็ยังเอาชีวิตกันญาติก็เอาชีวิตกันอย่าว่าแต่ คนศัตรูข้างนอกเลยขนาดนั้นนะ ท่านเห็นขนาดนั้นท่านเลยโอ้โห ธรรมชาติมัน ให้มนุษย์ทำถึงขั้นนี้เลยเหรออะไรเนี่ยพระองค์ ก็เลยว่า ตรัสรู้แล้วอะเนาะ ก็เลยค่อยๆมาบอกมนุษย์โลก จ้ะ บอก45ปีอะ จ้ะ ก็ได้พระศาสนาก็ยังอยู่จนทุกวันนี้ ก็ทำไงได้แล้วพระองค์มันเป็นการหักใจมันเป็นการถอนใจมันเป็นการขัดใจมันเป็นการเผาใจมันเป็นการทำลายใจใจจิตมันเป็นการทำลาย เรียกว่าตบะธรรมไฟตบะธรรมไฟ มันท่านก็เรียกไฟเหมือนกันไฟตบะธรรมแต่ถ้าส่วนมันก็ไฟ อะไรของมันไฟอะไรวะไฟราคะ ไฟโทสะไฟโมหะไฟทิฏฐิไฟมานะไฟอัตตาตัวตนของมันไฟเพียบ ให้ฉายาว่าไฟหมดเรื่องหมดราวเพราะมันมีแต่เผามนุษย์ ค่ะ ฝ่ายธรรมชาติมันมีแต่เผามนุษย์ เผาให้มนุษย์เผาทั้งเป็นเผามนุษย์ไม่รู้ตัวหรอกค่ะ มนุษย์ไม่รู้ตัวค่ะ ไม่รู้ตัวว่าถูกเผา จ้ะเพราะมันเผาเป็นอนัตตา จ้ะ มันเผาไม่ได้เห็นเปลวไฟ จ้ะ จ้ะส่วนพระองค์ก็พาเผากับเผากิเลสไป จ้ะด้วยตบะธรรม จ้ะ เอวังอย่างเนี่ยวันเนี้ย
ค่ะกราบสาธุคุณแม่ที่หนูภูมิใจคุณแม่ว่าหนูว่าเอาคุณแม่เป็นอาจารย์ดีมากเอาอาจารย์ผู้หญิงเนี่ยเราเป็นผู้หญิงเนี่ยถามอะไรซอกแซกได้หมดได้เร็วมากจบเร็วมากได้เข้าใจแจ่มแจ้งจริงๆเลย ทิ้งได้หมดเลยทีนี้รู้หมดเลยคุณแม่อธิบายละเอียดละเอียดถ้าไปถามพระคุณเจ้าคุณแม่จะกล้าถามอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ เขาตวาดพืชมาคำสองคำของอันนี้คุณแม่ถามซอกแซกตั้งถาม4 ปีอย่างนี้หนูถามมาตั้งหลายปีเลยนะถามคุณแม่มา ตั้งแต่หนูอยู่เกาล้มมา หลายปีแล้ว ถามมาถามมาจนเข้าใจแจ่มแจ้งหมดแล้ว
สาธุ ถาม ก็ไม่เสียเที่ยว เพราะหนูทำได้ดิ มันก็เลยกำไรมัน เพราะมันจะสืบไปหาคนอื่นอีกมันก็เลยจะขยายออกไปก็เท่ากับว่า พระธรรมจัดให้หนูมาช่วย รักษาพระศาสนาต่อไปเพราะว่าจิตจะยังไงเสียธรรมชาติแม่ก็ต้องไป เพราะว่าร่างกายมันส่วนร่างกายจิตส่วนจิต มันยังไงก็ต้องไปเพราะอย่างน้อยหนูก็เดินมาอีกก็ช่วยมนุษย์ได้อีกช่วยได้ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรช่วยได้หนึ่งแต่หนึ่งนั้นไปช่วยคนได้มากมายอย่างนี้นะคะ จ้ะแม่ก็โมทนาบุญเหมือนกันว่าหนูจริงใจแล้วหนูก็เชื่อว่าที่แม่พูดเป็นเรื่องจริงเพราะว่าอะไรเพราะหนูประสบกับตัวหนูเองแต่ว่าคนก็เชื่อเรายากหน่อยตรงที่เราอยู่ ในสังขารสตรี ก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องคิดว่าเขาไม่ฟังเขาฟังถอยๆก็ช่างเขา ค่ะเพราะเราอยู่ในร่างสตรี ธรรมะออกจากร่างสตรีออกจากเสียงสตรีออกจากนามของสตรี ค่านิยมไม่ได้เขาไม่รับ เขาไม่มั่นใจ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ถึงบอกว่าเอาไม่เป็นเอาหนูได้ประโยชน์แล้ว จ้ะก็แม่ก็ถือว่า ก็เขาที่คนที่ตามหนูมาก็ไม่ใช่น้อยนะ เยอะมากเลยค่ะเพียงแต่เขาไม่ ออกตัวแล้วก็ไม่แสดงตัวแต่ก็ได้หนูช่วยคนได้เยอะอยู่นะแม่สังเกตดูจ้ะ